คุณแม่ลองชิมมั้งครับผม มันสิหวานบอกผมคิดว่า
หวาน
น่าสิหวานนะครับ เพราะว่า เขาบ่ได้หดน้ำ
อืม
นะครับ
หวานดีดีแดง
ครับเม็ดบัวหลายนะครับครับผมเม็ดน้อยๆแต่ว่าเนื้อแน่นๆนะครับ
เนื้อแน่นดีค่ะมัน
ออกเป็นเนื้อไส้เนาะแม่เนาะ ครับผมครับ
แม่น
อันสองเขาก็จูจูแล้วก็ทิมปึ๊บ
ครับครับ ทิ้งไปเลยแล้วก็เอาดอกไม้มันบอกคุณพ่อครับ
ครับก็เด็ดเอาดอกไม้
ดอกก็ดอก
ถ้าเขาผสมแล้วมันสิเฮ็ดให้หน่วยงามสิมันบอกคุณพ่อ
ครับหน่วยใหญ่
ท่านผู้ชมสังเกต สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับมื้อนี้บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งนะครับ แปลงเพิ่นปลูกแตงโมนะครับหลังจากเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เพิ่นปลูกแตงโมเป็นพืชหลังนานะครับสำหรับปีนี้นะครับแตงโมนี่เป็นพืชที่ ค่อนข้างมีราคานะครับนะครับตั้งแต่กิโลละสองบาทจนถึงห้าบาทนะคุณแม่เนาะนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเกษตรกรนะครับ อำเภอสำโรงนะครับ เพิ่นจะปลูกเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หลายนะครับนะครับแตงโมปลูกน้อยก็เลยเห็นในแตงโมมีราคาแพงนะครับนะครับสำหรับพิกัดแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ หมู่หนึ่ง บ้านวังโคกตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในโอกาสนี้อยากให้ทั้งเจ้าของแปลงเจ้าของสวนนะครับคุณแม่เพิ่นแนะนำตัวเองครับผมเชิญครับคุณแม่ครับผม
สวัสดีค่ะแม่ไพร แก้วคำบ้านวังโคกหมู่หนึ่งตำบลโคกสว่างสำโรงนี่แหละค่ะ หลังจากเสร็จเกี่ยวข้าวแล้วประมาณเดือนพฤศจิกานี่แหละค่ะเดี๋ยวมาลงปลูกแตงโมนี่เป็นรายได้เสริมหลังจากเฮาขายข้าวขายน้ำแล้วนี่ก็พอได้ใส่หนี้ใส่สินอยู่หรอกค่ะ <laughs> ก็ดีอยู่ค่ะเป็นบักโม่ที่ปลอดสารพิษหวานดีอยู่ค่ะกินแล้วก็ เฮ็ดให้มีสุขภาพดีที่บ่เป็นหยังในร่างกายของเฮาแบบว่าเฮ็ดแบบธรรมชาตินั่นนะค่ะ ก็พอได้ขายพอได้ใส่อยู่เนี่ยนะคะ
คุณแม่ไปปลูกแตงโมอยู่นี่จักไรครับผม
ประมาณห้าไร่ค่ะ
หาไรครับตอนนี้เก็บไปเราจัก จักไรครับผม
เก็บไปแล้วประมาณสี่ไร่นี่ค่ะนี่ไร่ที่หายังบ่ทันได้เก็บอยู่ค่ะก็ได้ไปละประมาณสิบตันละค่ะ
สี่ไรโอ้ไรที่หายังบ่เก็บครับ สิบตันแต่กิโลละจักบาทครับ
ค่ะ กิโลหน่วยใหญ่นี่ขั้นสี่โลถึงห้าโลมันจะซื้อห้าบาทขั้นต่ำลงมาก็อีกสามบาทต่ำลงมาอีกก็สิสองบาทหน่วยสุดท้ายคือหน่วยหน่อยกว่าหมู่ที่เป็นมือเป็นไปใส่ที่สามนะคะ
อ๋อแม่ อ๋อ ครับผม
ที่ว่าหน่วยละโลละโลนี่นะคะ
ครับผมแปลงนี้ยังบ่ได้เก็บบ่ครับคุณแม่
แม่นยังบ่ทันได้เก็บเลยค่ะแปลงสุดท้ายไร่ที่ห้านี่ค่ะม้วนเก็บไปนั่นก็สี่ไร่ค่ะ
วิธีการปลูกคุณแม่เฮ็ดจังไดครับนี่ครับผมการปลูกนะครับ
การปลูกนี่กะเวลาเฮาเก็บข้าวออกแล้ว เฮาก็ตัดตัวเฟี้ยงเฮาก็ไถกบไถกบไว้ประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่งก็มา ก็มาปั่นนะคะปั่นปั่นแล้วละเอียดแล้วก็มา มาเอารถไถนาเฮานี่ล่ะรถไถนาเดินตามนี่ล่ะมาแหวกออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น แล้วก็กบเขาแล้วก็คาดแล้วก็เอาในมาเสียบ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 ไปนี่ประมาณอยู่ประมาณอาทิตย์หนึงนี่ก็จะงอกขึ้นก็จะเกิดด้วยค่ะก็นับแต่มือปลูกพุ่น คันมันสมบูรณ์นี่ก็จะประมาณอยู่ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดมือก็เก็บออกได้นะคะ
คุณแม่ครับตั้งแต่เขาปลูกมาเขาได้รดน้ำจักเทื่อบ่ครับนี่
บ่บ่ได้ใส่น้ำด้วยค่ะใส่เป็นน้ำหมอกจังสิล่ะค่ะ
อืม ครับผม อืมท่านผู้ชมครับปลูกแตงโมบ่ได้รดน้ำจักเที่ยวครับผมตั้งแต่มือปลูกมาเดือนพฤศจิกายนนะครับนับจนฮอดมื้อนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งนะครับมีแต่ลูกใหญ่ๆลูกงามๆนะครับน้ำบ่ได้รด
บ่ได้หดจักหยดเลยค่ะ บ่ บ่ค่ะ เออ
ยิ่งบ่ได้รดน้ำผมจะว่าคิดว่าน่าจะเฮ็ดรสชาติมันดีขึ้นแม่นบ่คุณแม่
หวานเพราะว่ามันเป็นผลไม้จากน้ำหมอก
น้ำหวานขึ้นหวานครับ ครับผมครับมันอาศัยน้ำค้างเนาะคุณแม่เนาะครับ
เออ
ในการปลูกคุณแม่สวนเดียวนี่ปลูกเป็นพันธุ์หยังครับนี่ครับผม
มานี่ดินค่ะ
มะนี่ดินนะครับนะครับเขาสังเกตจังไหนครับว่ามานี่ดินมันแตกต่างจังไหนคุณแม่ดูจังไหนมันผิวมันบ่
ค่ะพันธุ์มานี่ดิน ผิวมันจะเขียว
อืมผิวเขียว
รูปโฉมของหน่วยเนี่ยก็จะงามกลมเลี้ยวจะบ่อุ้งปุ้งอิงปิ้งจะบ่ออกเป็นคือฟักทองบ่ออกคือเป็นบักอื้อบักหยังจังสันนะคะ
โอ้ลูก ครับ ครับอืม อ๋อ เป็นลักษณะของเขาเป็นบ่ครับผม
แม่รูปโฉมงามค่ะได้น้ำหนักเนื้อแน่นดีค่ะ
ท่านผู้ชมสังเกตไว้นะครับพันธุ์หยังก่อนครับคุณแม่
แมน มานี่ดินค่ะ
มานี่ดินนะครับเป็นพันธุ์ออกมาใหม่นะครับผมนะครับเพราะว่าแตงโมนี่เขาจะปรับปรุงพันธุ์อยู่ตลอดนะแม่เนาะนะครับ
แมนมาไม่เรื่อย
ครับพันธุ์ เขาจะเห็นมาเรื่อยนะครับพันธุ์ที่มันดีเหมาะสมสำหรับพื้นที่แต่ละหม่องนะครับ มีแต่ลูกงามๆท่านผู้ชมนะครับเป็นตะวันซ่อนนะเป็นตะเฮ็ดน้ำเพิ่นนะครับนะครับ
ผมก็งามค่ะ
แม่ซื้อมาเม็ดพันธุ์มันซื้อเป็นกิโลหรือซื้อเป็นกระป๋องหรือซื้อเป็นขีดครับผมนี่
เป็นป๋องค่ะป๋องละห้าร้อย
ป๋องละห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบในในป๋องนั่นจะบ่ถึงปริมาณขีดเลยค่ะ
ครับผม ในการตัวนี้ถ้าแม่ปลูกมาแม่ได้ใส่สารเคมีเนี่ยบ่ครับหรือบ่ได้ใส่หรือว่าใส่แต่ว่าบางครั้งบางคราวหรือจังไดครับผม
กะว่าเฮามาดูแลมันแล้วคันคันมีบ่งแน่กะย่านบ่งมาเจาะหน่วยมันเอามาสีดอยู่ยาขาบ่งเล็กๆน้อยๆจังซี่เพราะว่าคันคือปีนี้มันก็เฮ็ดง่ายเพราะว่ามันหนาว
อืม อืม
หนาวอยู่ เป็นหมอกอยู่สามมือแล้วก็เป็นลมอยู่อาทิตย์หนึงหรือว่าก็กลับมาเป็นหมอกอีกมันเลยเฮ็ดให้อากาศดีจะบ่ค่อยมีบ่งมีมีเพลี้ยเลยค่ะ
โอ้ครับ
ปีนี้
สรุปแล้วเนาะคุณแม่เนาะปีนี้เนาะครับสารเคมีแทบสิบ่ได้ใส่เนาะคุณแม่เนาะอืม
ค่ะ แม่นบ่เปลืองยาเพราะอากาศดีแปลว่าลางปีมันก็อากาศเอาหลายมันก็จะบ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ คือแตงโมอาจจะเป็นอากาศที่เป็นพืชที่มักความเย็นมาแม่อากาศหนาวแม่นบ่อืมครับท่านผู้ชมนะครับ
แม่นแม่นความเย็นค่ะ
เอาคุณแม่พาไปชมลูกงามๆเบิ่งครับบัดนี้ครับผมลูกนี้ลูกงามเบิ่งครับผม เอาท่านผู้ชมตามมานะครับนะครับแปลงนี้คุณแม่เหลือประมาณไร่นึงบ่ครับคุณแม่นี่
แม่นประมาณไรหนึ่งค่ะ
ครับลูกเบิ่งลักษณะท่านผู้ชมนะครับนี่ลูกถือว่าลูกสมบูรณ์นะครับนี่
สี่โลกว่านั่น
เดี๋ยวจักโลแบกคุณแม่นี่
สี่โลนั่น
สี่โลกว่าโลมันตกกว่าบาทจากบาทแม่โลนึงนี่ตัวนี้ขนาดนี้
ห้าบาทลำนี่ค่ะประมาณยี่สิบห้าบาทค่ะอยู่กับสวนนะคะ
ห้าบาทกับประมาณยี่กับ ยี่สิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับครับผมนี่ราคาที่นาสวนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าครับผม
นะคะในในสวน
ถ้าไปถึงตลาดอาจจะขยับไปอีกเนาะคุณแม่เนาะอาจจะไปประมาณสามสิบ
แม่นเข้าขายหน่วยละสี่สิบถึงสามสามสิบสี่
ครับผม ท่านผู้ชมสังเกตไว้นะครับนะครับนี่คุณแม่ปลูกแบบนะครับปลอดภัยเลยนะครับสารเคมีแทบจะบ่ได้ใส่นะครับผมนะครับ
นั่น
ตั้งแต่มือปลูกมาหน้าบ่ได้หดเลยท่านผู้ชมนะครับคุณแม่คิดว่าแปลงนี้จะจะได้น้ำหนักว่าจักตันครับผมนี่
ประมาณสิตันหายค่ะ
ตันหานะครับ
มันสิมาปลูกซื้อถ่ายหมูมันมันมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าปลูกมันมันมันหลังจากที่พวกเก็บมาก่อนสี่ไร่น่ะประมาณอยู่สิบห้ามื้อ
ครับ ครับผมครับแตงโมงามนะครับแตงโมตัวนี้นะปลอดภัยแน่นอนท่านผู้ชมนะครับบริโภคด้วยความมั่นใจนะครับผมนะครับ
กินกันทั้งบ้านเลย
ครับครับสังเกตเบิ่งนะครับ ปีนี้ราคาแตงโมค่อนข้างจะดีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ดีถึงดีมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับปกติแล้วคุณแม่
จ้า
เฮาเวลาเฮานี่เฮาสิเลือกไปบ่ครับเวลาเฮามันเลือกหน่วยมันไปจักประมาณ กิ่งละจักหน่วยหรือหรือหรือเฮาบ่ได้เลือกแม่หรือปล่อยตามธรรมชาติไปเลย
แม่แม่บ่ได้เลือกเด้
อืม
แม่บ่ได้เฮ็ดถึงขนาดว่ามาเลือกเอาปล่อยธรรมชาติอีไรจับก็คือเอาอีไรบ่จับก็แล้วแต่
ครับครับ ครับผมครับ
อันนั้นบ่ได้มาคาดแบบว่าตัดยอดตัดหยังเอาเลือกว่าเอาเขี้ยนี่ไปหน่วยหนึงเขี้ยหนึงสองหน่วยจังซี่นะ
ครับผม ครับผมครับ ครับผมครับงามของเราอีกเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับสังเกตเบิ่งครับหน่วยเป็นกองๆนะครับมีหลายรุ่นเนาะนะครับรุ่น
เขี้ยนี่ก็สองหน่วย
ครับสองหน่วยนะครับนะครับมันก็ไปใส่ของเขาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
งามนะครับท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งนะครับนะครับท่านผู้ชมผู้ชมผู้ใดนะครับ สนใจ อยากจะได้บักมู่ปลอดภัยนะครับ ไปบริโภคติดต่อคุณแม่ได้นะครับ ผม ดกนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ
ย่ามนั่นหน่วยมันจะจับทีกัน
ครับ ครับ ตัวนี้รุ่นรุ่นนี้กำลังดีนะแม่เนาะประมาณสองสามโลนะครับ
แม่นรุ่นสองโล
ครับรุ่นสองโลนี่คน นิยมกินนะครับท่านผู้ชม
รุ่นนี่สิสามโล
ครับครับ อู้ท่านผู้ชมงามอีกครับผมนะครับเป็นตะวันซ่อนนะครับนะครับ
รุ่นนี่สิประมาณสามโลนี่รุ่นจังสิสามโลบ่
ครับ หน่วยหนึงก็ประมาณสิบกว่าบาทขึ้นมาแม่เนาะตัวนี้เนาะไปหายี่สิบนะครับผม
แม่น
ครับท่านผู้ชมนะครับอ่าคุณแม่รำไพแก้วคำนอกจากเพิ่นสิปลูกแตงโมแล้วนะครับนะครับฟักทองนะครับเพิ่นก็ปลูกเป็นพืชคู่กันนะครับ ครับมาพอหน่วยใหญ่อีกแล้วนะครับนะครับ หน่วยนี้ก็มันอาจจะต่ำกว่าแปดโลนะครับ
อ่า
คุณแม่ครับตัวนี้ เขาซื้อเม็ดพันธุ์มาแพงบ่ครับนี่
ก็บ่แพงเด้
โอ้ตัวนี้ซื้อแบบถูกๆแต่ว่าหน่วยนี่
แบบถูกค่ะซองละยี่สิบค่ะ
อืม อืมแต่ว่าหน่วยเกินราคาแล้วแม่เนาะ
ค่ะซองซองละยี่สิบเท่านั้น
ครับผมครับ ซอยยี่สิบครับ อืมครับครับ
โอ้พันข้างโคก
ครับ
ลูกใหญ่ๆ
งามนะครับคุณแม่เนาะครับเนาะดูแลรักษาก็บ่ยากง่ายกว่าแตงโมอีกนะครับ
แม่นบ่ยากตัวนี้เบิ่ง
ครับ
รู้เรียกเขาบ่ยาก
ยังไงกว่าแตงโมนะแม่เนาะ
ค่ะ
บ่ค่อยเนี่ยบ่ค่อย
พันหน่วยไล่ๆนี่มันจะหน่วยบ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันหักจะเนื้อแน่นแล้วก็เวลากินจะมันเหนียวนุ่มดีนะ
ครับเดี๋ยวผมลืมถามคุณพ่อถามตอนนิดนึงในการผสมเฮ็ดจังไดครับคุณพ่อลองเฮ็ดให้เบิ่งนะครับอ่า
ลองเฮ็ดเบิ่งนี่นี่เท้านี่นี่นี่
ผสมกับตัวนี้
ครับ
เวลาทำนี่
ครับอ่า
ย่ำตื่นตื่นย่ำเช้ามามันก็สิบานเนาะ
ตอนนี้มันผัดสายเนาะ
ตัวนี้มันสายมันหูเขาเลยนะมันหล่นเออนั่นน่ะ
เอาท่านผู้ชมเบิ่งอีกนะครับนะครับในเวลาการเลือก
เออนี่เอาตัวนี้ก็ได้
การเลือกดอกนี่
นี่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 ตัวนี้
เหมาะสมเป็นบ่พอแน่นี่
นั่น
นี่นี่แมน
อ่านี่ท่าน
แม่
นี่
ผู้ชม
นี่
นี่
เบิ่งนะครับ วิธีการผสม
เออแต่ว่าให้ตัวนี้บานเด้อตัวนี้มันบ่
อืมผสม ฟักทอง
ตัวนี้อ๋อดีแล้วกระจุเนี่ยนี่
บานเออนี่ตัวมันสิเออ
ตัวนี้พอดีมันบ่ครับนี่
กาบจุเลยมันก็สิบานดอกเม่นดอกเหลืองๆสิละ
อืม ครับครับ
เออ
ยามเช้าเขาก็จูจุแล้วก็ถิ่มปึ๊บ
ครับครับ ทิ้งไปเลยแล้วก็เอาดอกไม้มันบ่คุณพ่อครับ
ครับกระเด็นเอาดอกไม้
ดอกก็ดอกเลย
อืมถ้าเขาผสมแล้วมันสิเฮ็ดให้หน่วยงามสิแมันบ่คุณพ่อ
ครับหน่วยใหญ่
ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งนะครับถ้าเขา
แม่น
หน่วยใหญ่สิบ
ผสม ถ้าเขาซอยผสมเกสรดอกฟักทองมันสิเฮ็ดให้ดอกให้หน่วยมันงามแมันบ่ครับอืมหน่วยบ่บิดบ่เบี้ยวน้ำหนักดีนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ปลูกน้อยๆนะครับผู้ชมนะครับคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นเงินเป็นทองนะครับอยู่นี่นะครับนะครับ น่าจะเป็นตันนะครับอยู่นี่บ่
แม่ว่าแม่ลองเบิ่งอ่ะนะนี่สิลองสิลองเบิ่งน่ะนะ
ครับ ครับผม ครับ ปีหน้าทำมาดีไม่อาจจะเฮ็ดเพิ่มอีกเนาะครับเนาะ
แม่นเฮ็ดเป็นสามลายสี่ลายอีกแม่
ครับผม ครับครับ ครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ ช่วงสุดท้ายอยากให้ท่านคุณแม่เพิ่นฝากนะครับอ่าขอคิดว่านะครับในการปลูกข้าวแล้ว มาปลูกแตงโมเพื่อเป็นรายได้เสริมหรือว่าปลูกพืชอย่างอื่นนะครับอ่านะครับ มันเห็นให้มีเกิดรายได้ขึ้นนะครับ นะครับเพราะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับจริงบอนะครับอยากให้คุณแม่ฝากขอคิดไปนั่นนะครับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันก็ ดีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่บ่ได้เฮาก็บ่ได้หนีจากบ้านไปทำงานทางอื่นนะคะ ก็ซ้ำงานเสริมของเฮาเวลาเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ก็พอได้ใส่เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนี่แหละค่ะหัวสวนเฮาก็ถือว่าดีอยู่ค่ะก็เฮ็ดมานี่หลายปีแล้วล่ะค่ะ
อ่าช่วงสุดท้ายนะครับอยากให้คุณแม่ฝากหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าเบอร์อ่าหรือว่า Facebook หรือว่าเบอร์โทรนะครับอ่าไว้นะครับว่าเบอร์โทรท่านผู้ชมนะครับเพิ่นมีความสนใจ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะสั่งซื้อแตงโมนะครับแตงโมปลอดภัยแตงโมอินทรีย์นะครับนะครับอ่าแล้วก็ บัดเธอเพิ่นอยากรู้วิธีการปลูกที่ได้คืองามนะคุณแม่เนาะเนี่ยนะครับฝากหมายเลขโทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ หมายเลขโทรเด้อค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าสาม แปดศูนย์สี่ห้าค่ะ
สำหรับบ้านสวนเกษตรทศพิชก็ขอขอบคุณคุณแม่ไพรแก้วคำนะครับอ่า
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณครับผมโอกาสหน้าทางบ้านสวนเกษตรทศพิชจะมีคลิปดีๆมานำเสนอคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ